อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย เรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Sea Judgment นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
นะคะ เอ้ย
ใช่แล้วค่ะทุกคนก็ในส่วนของไอ้เจ้า map Sea Judgment เนี่ยเป็น map น่าจะเป็น map แนวของคนไทยเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของ map นี้เนี่ยจะคล้ายๆอารมณ์กับในเกมแนว One Piece เลยซึ่งค่อนข้างจะน่าสนใจกันมากๆนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปดูพร้อมกันเลยว่าจะเป็นอะไรยังไงเนาะในส่วนของ map Sea Judgment นั่นเอง แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันก็ช่วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาเข้าร่วมการเล่นเกมกับเรานะคะ สามารถเข้ามาจอยกันได้เนาะ ซึ่งในส่วนของลิงก์ Discord ใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ช่องใหม่นะคะ เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ช่องใหม่ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ช่วยไปฝากผลงานติดตามคลิปวิดีโอของอีกช่องใหม่ด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาจอย Discord กันด้วยล่ะ เพื่อที่จะได้เข้ามาร่วมการเล่นเกมนะคะ โอเค ก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการกด play ไปดูเลยละกันนั่นเองยินดีต้อนรับสู่ Sea Judgment นะคะ ก็จะมีให้เลือกเป็น 2 ฝั่ง จะมีฝั่ง Marine แล้วก็ฝั่ง Pirate แต่ขอทำการเลือกไปฝั่ง Pirate ละกัน ระบบเนี่ยน่าจะออกแบบมาค่อนข้างจะดีนะคะคุณผู้ชม อย่างแรกเลยเดี๋ยวเราจะทำการบอกก่อนนะคะ ในส่วนของข้อมูลสำคัญของ Map Sea Judgment นั่นเอง ในส่วนของ Map Sea Judgment เนี่ยเลเวลตันนะคะจะอยู่ที่ 600 เนาะในตอนนี้นั่นเองนะคะ ในส่วนของผลไม้ปีศาจในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดในเกมตอนนี้ 28 ผลเนาะ แล้วก็ในส่วนของระดับหายากเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันถึง 6 ระดับ เขาจะเรียกน่าจะเป็นแบบพวก common ไปยังแบบระดับหายากสุดเนาะคะคุณผู้ชม ในส่วนของผลไม้ปีศาจนั้น จะสามารถไปทำการซื้อกับพ่อค้านะคะ ซึ่งจะให้มาเป็นผลถาวรนั่นเอง ไม่ว่าจะซื้อด้วยในส่วนของเงินหรือว่า Robux ก็ตามนะคะ ผลไม้ปีศาจเนี่ยก็จะมีการเกิดนะคะทุกๆ 30 นาทีด้วยเช่นกัน แต่ว่าเราเนี่ยจะสามารถหาได้ง่ายขึ้นเมื่อเรามี game pass เครื่องตรวจจับหาผลไม้นั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายในส่วนของระดับในส่วนของดาบเนี่ยจะมีอยู่หลายระดับนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ระดับธรรมดาไปยังมหากาพย์เลยนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของดาบนี้เนี่ยจะเป็นแบบบางทีจะเป็นเครื่องหมายที่เป็น question mark ซึ่งดาบอันนี้เนี่ยจะเป็นดาบลับนะคะ ซึ่งน่าสนใจค่ะเดี๋ยวเราจะลองไปดูพร้อมกันเลยว่าเป็นอะไรอย่างไรเนาะ โอเค อย่างต่อมาเลยเดี๋ยวขอทำการลองสำรวจแมปดูกันก่อนละกันนะคะ ตรงทางด้านบนมุมบนซ้ายเนี่ยจะมีเป็นรูปอวตารของเรา ชื่อเลือดแล้วก็ค่า stamina ของเรานะคะ ตรงจุดนี้ก็จะสามารถปิดได้ มีคูณ2 EXP แล้วก็การได้รับเงินจากการทำ quest นั่นเองอะไรประมาณนี้ กดเมนูนะคะจะมีการอัพค่า stat เนาะ สามารถอัพค่าได้ตามนี้เลย Melee Defensive Sword Skill แล้วก็ Devil Fruit นะคะ ระบบ setting มีอะไรกันบ้างเอ่ย มีปรับภาพ Fast Mode Shadow Music ปิดเสียงเพลงในเกม เปิด PVP ปิด PVP อะไรประมาณนี้ สามารถใส่โค้ดได้ด้วยนะคะตรงจุดนี้เนาะใส่ตรง promo code ในส่วนของ fruit ผลปีศาจตอนนี้คือยังไม่มีนะคะ ally สามารถ ally ผู้เล่นคนอื่นได้นะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะไม่สามารถโจมตีเข้าได้นั่นเองเนาะอะไรประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของระบบของ shop จะมีในส่วนของการซื้อ Robux พวก cash ต่างๆ แล้วก็การ respawn boss ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40 Robux นั่นเอง กดเมนูเพื่อเป็นการปิดนะคะ กดตัว M ก็ได้ ตรงข้างๆตัว M เนี่ยจะเป็นในส่วนของจำนวนเงินที่เราจะมีเนาะ แล้วก็ข้างล่างจะเป็น EXP นั่นเอง ในส่วนของเริ่มเล่นเข้ามาเนี่ยจะมีเป็นในส่วนของหมัดนะคะ เอามาให้เรา Shift เนี่ยจะเป็นการใช้ในส่วนของ Shift Lock นั่นเองฮะ เดี๋ยวดูสิ กด Alternate ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม กด Control ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน กดตัว Z นะคะจะเป็นการ Heavy Punch นะคะทุกคนหรือว่าต่อยหนักนั่นเอง เดี๋ยวลองดูสิฮะ เอาเฮ้ย นี่ต่อยหนักไปหน่อยฮะ เวลาโดนไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้เลือดของศัตรูเนี่ยลดน้อยลงด้วย เฮ้ย เวลาตีมันรู้สึกว่าค้างๆนะคะสำหรับเราเนาะ ไม่มั่นใจว่ามันเป็นที่เน็ตเราด้วยหรือเปล่านะคะ โอเค กดตัว Z นะคะ ตรงทางหน้าข้างขวาเนี่ย จะมีเป็นในส่วนของระบบ combat ของหมัดนั่นเองฮะ สกิล Z จะเป็น Heavy Punch นะคะทุกคน แล้วก็จะมีค่า melee ที่ต้องการอยู่ที่0ถ้าจะใช้ท่า Ground Smash Skill X เนี่ยต้องมีค่า melee อยู่ที่ประมาณ 15 ด้วยกันนั่นเองฮะ โอเค น่าสนใจกันเลยทีเดียว ในส่วนของ Quest มีหรือเปล่าเอ่ย อ๋อ กดตัว C ได้แล้วฮะ มันน่าจะบั๊กแน่ๆเลยเมื่อกี้ตอนแรก อ๋อ กดตัว Q เออ กดตัว Q ฮะ ขออภัย กดตัว Q นะฮะ ในส่วนของตรงนี้จะเป็น Power Tester โอ้ โอเค Do you want to equip and equip accessory สามารถใช้งานพวก accessories หรือว่าพวกในส่วนของอันนี้ได้นะคะคุณผู้ชม หรือไม่ก็เลิกใช้งานได้เหมือนกัน โอเค เฮ้ย น่าสนใจอยู่นะ กดโน้ตไปก่อน ได้เงินมาทีละ2นะคะ เมื่อกี้ได้เงินค่อนข้างจะน้อยเลย ตรงนี้จะเป็นพวกค่าหัวนะคะ ซึ่งค่าหัวนี้เนี่ยน่าจะอยู่แค่ในเกมเท่านั้นเนาะ อะไรประมาณนี้ เมสตีฟทำอะไรเอ่ย เราต้องมีเลเวลอยู่ที่ 5 นะคะ โอเค ได้เลย Quest Giver อ๋อ ตรงนี้จะเป็นที่รับ Quest นั่นเอง เดี๋ยวลองกดดูสิฮะ กดตรงนี้ Do you want to choose สามารถเลือก Quest ได้นะคะ Cat Bandit อ่ะ Cat Bandit ให้ทำการกำจัดทั้งหมดเป็นจำนวน 6 ตัวด้วยกัน ได้เลย ไหนลองดูสิคะว่าเป็นอะไรยังไง นี้ต่อยไปนะคะ มันอาจจะแบบว่าช้าๆนิดนึงนะคะทุกคน เออ โอเค อือหือ ต่อยแล้วทำให้เรา knock back ได้อีกด้วยนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะคะ แบบนี้ ใช้ได้อยู่นะ โอเค ตีไป อือหือ ตีไปอีก ตีไปอีกดีฮึฮึนี่ไงเรียบร้อยค่ะ ได้เงินมาน้อยเนาะ แต่ว่าค่าประสบการณ์เนี่ยได้ถือว่ามาเยอะเลย แล้วก็ตรงทางด้านซ้ายมือจะมีเป็นในส่วนของ quest นะคะ ว่าต้องทำการกำจัดอีกกี่ตัวอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค นะตีตีนี่แน่ Defeat Six Cat นะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่า Cat Bandit นะคะคุณผู้ชม มันค่อนข้างจะช้านะคะ ไม่มั่นใจ ตีไปนี่ เรียบร้อยค่ะทุกคน โอเค แล้วก็เดี๋ยวต้องทำการโจมตีอีก นี่เราขอทำการอัพค่า melee กันก่อนนะคะคุณผู้ชม ต้องทำการอัพก่อนแล้ว มีแค่ค่า 6 ค่า point เอง โอเค อัพไปประมาณนี้ละกัน มาอีกสักรอบหนึ่งดิ นี่ damage น่าจะแรงขึ้นนะคะทุกคน ชึบ ตีไป ตีไป เรียบร้อยค่ะ damage แรงขึ้นจริงๆ โอเค skill Z ต่อดิ damage รุนแรง damage รุนแรงเรียบร้อยค่ะ แป๊บเดียวก็คือตายแล้ว อีกแค่2ตัวเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมแล้วเราเนี่ย จะลองไปทำการสำรวจตรงเกาะเริ่มต้นดูซิว่ามันมีอะไรพิเศษบ้างนะคะ โห ตีแรงใช้ได้เลยนะ ในส่วนของเรื่องของเราเนี่ยจะทำการรีให้เองอัตโนมัตินะคะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง เรียบร้อยได้เงินมาทีละ200เลยนะคะ แล้วก็ประสบการณ์นี่คือเยอะมากๆ กด W 2 ครั้งเนี่ยเหมือนจะเป็นการวิ่งเลยนะคะทุกคน โอเค ตรงจุดนี้เนี่ยคือใครเอ่ย Eternal Warlord นะคะ ได้ไหมเอ่ย กดคุย กดคลิก Game Pass ต้องมีระบบ Game Pass กันก่อน โอเค ตรงนี้จะเป็นที่ Spawn Point นะคะ โอเค เข้าใจแล้ว กด Spawn Point ตรงนี้ ก็จะสามารถใช้ Spawn ได้นะคะ ก็ต้องกดยืนยันอีกทีหนึ่งด้วย ตรงนั้นจะเป็นป้ายบิลบอร์ดนะคะ คนที่มีค่าหัวเยอะที่สุดนะคะ อะไรประมาณนี้ โอ้โห น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม Kitten Boss Level 15 เรามีแค่ Level 5 เท่านั้นเอง ยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ ตรงจุดนี้เนี่ย ขอลองทำการมาคุยกับ Mate Steve ดูหน่อย Do you want to buy คาตานะ เราสามารถซื้ออาวุธคาตานะได้จากไอ้เจ้าตัว Mate Steve นะคะ ราคาอยู่ที่ 450 ก็ถือว่าถูกใช้ได้ในระดับหนึ่งนะคะคุณผู้ชม แบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าค่อนข้างสวยนะ ลองเชส มี โอ้โห ไม่ได้ด้วย ต้องมีเลเวลขั้นต่ำอยู่ที่ 100 Devil Fruit นะคะ อาจจะเป็นร้านค้า Devil Fruit เนาะ เดี๋ยวขอทำการลองกดคุยดูสิ Devil Fruit เนี่ยจะมีการ restock นะคะ โอ้โห มีผลอะไรบ้าง ผล spin นะคะ ผล slow ผล wake นะคะ Separation นะคะ ราคาจะแตกต่างกันไปนะ สามารถใช้ Robux ในการซื้อก็ได้ด้วยเช่นกัน ผลนี้เนี่ยราคา 5,000 cash เองราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ มีผลอะไรอีก ผลกรรมนะคะ แล้วก็ผล love ผล sand ผลทราย ผลควันนะคะ ผลแสง ผลน้ำแข็ง Tremor ผลอะไรไม่มั่นใจ ผลสายฟ้าหรอ ทำไมมันเป็นลักษณะอย่างนี้ ผล barrier ผลเพชรนะคะ ผลไฟ ผล gravity ผลแก๊ส ผลแมกมา ผลอุ้งหมีใช่ไหมคะ อุ้งเท้าหมีอะไรอย่างนี้เนาะ ผลความมืด ผล sugary นะคะ โห มีหลายผลมาก Legendary เนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะเลย ผลทองคำ ผล rumble นะคะคุณผู้ชม โอ้โห ผลเซเจอร์น่าจะเป็นผลพระหรือเปล่า ผลนี่จะเป็นผลโมจิ ผลด้าย ผลฟินิกซ์ ผลของบิ๊กมัมนะคะ ผลพิษ มีเยอะมากจริงๆ ถ้าเป็นระดับ Elite เนี่ย เหมือนจะมีด้วยกันประมาณกี่ผลเอ่ย 1 2 3 4 5 5 ผลด้วยกัน Legendary เนี่ยจะมีอยู่ที่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 ผลนะคะ ผล Epic มี 1 2 3 4 5 6 นะคะ 7 7 ผลเนาะ แล้วก็ผล rare 1 2 3 3 ผล Uncommon 1 2 3 4 4 ผลนะคะ แล้วก็ในส่วนของผล Common เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3 ผลด้วยกัน น่าสนใจมากๆเลยนะคะทุกคน เออ น่าสนใจมากๆ แล้วก็ตรงจุดนี้จะเป็นใครเอ่ย Planet Hey Adventure ว่าไงเอ่ย My name is ฉันชื่อว่า Dart Tom เนาะ the owner of this game ว่าเป็นคนที่เป็นในส่วนของผู้สร้างเกมนี้ ขอบคุณที่เข้ามาเล่นแบบนี้นะ โอเค โอ้ยน่าสนใจมากๆ แล้วก็เหมือนจะมีเกาะอื่นๆด้วยนะคะทุกคน น่าสนใจกันเลยทีเดียวแบบนี้ก็ไอ้ตู้นี้คืออะไรเอ่ย กดได้ไหม กดไม่ได้นะคะ โอเค ก็ขอทำการพาทุกคนมาดูแค่ประมาณนี้กันก่อน บอกให้ดูเฉยๆนะคะว่ามันมีแบบในส่วนของที่ค่อนข้างจะน่าสนใจอีกแบบหนึ่งกันเลยทีเดียว ข้างล่างเป็น Boat Seller โอเค ไหนลองดูซิก่อนจบคลิป โอเค เราสามารถซื้อเรือได้ฟรีด้วยเหมือนกัน บางเกมก็จะเป็น game pass นะคะ หรือไม่ก็สามารถใช้เงินในเกมซื้อได้ Cheap boat เดี๋ยวนะ อันนี้คือน้ำเหรอเนี่ย โอ้โอเค อ่ะ เราก็สามารถมาขึ้นเรือตรงนี้ได้นะคะ อ้าว อ๋อ โอเค เรือมันค่อนข้างจะแปลกๆพิกลนะคะ มีหลายเกาะให้เราทำการสำรวจก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวขอทำการพามาดูคร่าวๆประมาณนี้ ใครที่อยากจะดูแบบนี้ต่อก็ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะคุณผู้ชม แบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจแล้วก็ภาพสวยด้วยเหมือนกัน โอเค ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกๆคน ทุกๆท่านกันไปก่อนแล้วกันนะคะ เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผม